สวนข้างๆบอกว่ายางเป็นดอกต้องกรีดต่อตลอดเพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นลูก จริงไหมครับตอบคำถามป๋าอาคมจันทานะครับ ตามทฤษฎีนะครับตามทฤษฎีของพืชนะครับถ้าพืช ถ้าเราไม่อยากให้มันเป็นดอกนะครับถ้าเราไม่อยากให้มันติดดอกออกผลนะครับถ้าเราไม่อยากให้มันเป็นลูกนะครับคือเราต้อง ใส่ยูเรียเยอะๆนะครับหรือว่าใส่ไนโตรเจนเยอะๆนะครับ ถ้าต้นยางพาราของเรานะครับได้รับธาตุอาหารยูเรียนะครับหรือว่าได้รับในไนโตรเจนนะครับ ยางก็จะไม่เป็นลูกนะครับ แต่ถ้า เขาขาด ยูเรียนะครับหรือว่าเขาขาดแร่ธาตุขาดธาตุอาหารขาดน้ำครับเขาจะเป็นลูก เขาจะติดลูกดกนะครับอันนี้คือทฤษฎีนะครับตามกรมวิชาการเกษตรเขา สอนลูกศิษย์ในโรงเรียนนะครับเขาสอนแบบนี้นะครับ คือถ้าจะพูดใน เรื่องยางพาราครับ เรื่องยางพารานะครับ ถ้ามันเป็นดอกนะครับ เราไปกรีด เอาน้ำยาง เพื่อที่จะไม่ให้มันติดลูก อันนี้นะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมว่ายิ่งจะทำให้ยางเป็นลูกเยอะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ผมว่ายิ่งจะทำให้ยางเป็นลูกเยอะเพราะอะไรครับเพราะไปทำให้ยางขาดอาหารนะครับเมื่อยางขาดอาหารนะครับเราไปกรีดแย่งเอาอาหารมันใช่ไหมครับเมื่อเราไปกรีดแย่งเอาอาหารมันมาแปลงเป็นน้ำยางครับ เมื่อ ธาตุอาหารมันขาดครับแล้วคราวนี้นะครับ ต้นพืชนะครับจะติดดอกจะออกลูกเยอะนะครับเพราะเขากลัวจะตายครับ ต้นพืชนะครับที่เขาจะออกดอก ออกลูกเยอะๆนะครับเขาจะ ติดดอกออกผลเพราะเขากลัวเขาจะสูญพันธุ์ครับ เขากลัวเขาจะสูญพันธุ์ครับเขาก็เลยออกลูก นะครับอันนี้คือสาเหตุของพืชที่มันออกดอกออกหมากนะครับ แต่อันนี้นะครับในยางพารานะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเหมือนกัน ถ้าเขาขาดน้ำถ้าเขาขาดอาหารครับเขายิ่งจะ เป็นลูกเยอะนะครับเพราะเขากลัวเขาตายเขากลัวเขาสูญพันธุ์ครับ สรุปเลยครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ยิ่งเราไปกรีดนะครับยิ่งถ้าต้นยาง ขาดแร่ธาตุขาดน้ำนะครับยิ่งเราไปกรีดนะครับมันก็จะยิ่งทำให้เป็นลูกเยอะขึ้นครับและเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงนะครับในหัวข้อนี้นะครับขอ คอมเมนต์ด้วยนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับ